ดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับสุขุทุกคนครับผม มาต่อกันในคลิปหนึ่งนะครับผมบรรยากาศช่วงหลังหานหลังจากไปกินข้าวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้ก๋วยเตี๋ยวครับคือเก่าคือเดิมก๋วยเตี๋ยวหน้างานคือเก่ามีร้านเดียวพอพี่น้อง <laughs> ข้าวก็ได้โอ้ยเนาะก๋วยเตี๋ยวสวัสดีครับ โอ้อันนี้อันออดิชั่นใหม่นี่ครับนี่ออดิชั่นใหม่ติ
แม่นครับ
เอ้อคือเขาเจ้าคือว่ามีเอาผู้มาออดิชั่นใหม่แม่นบ่ไปเบิ่งก่อนโอ้ยเขาคือซาคือลือกันแต่ว่าผู้ดีร้องเพลงม่วนแท้ไปเบิ่งกันนะว่ะ
ทั้งกางเกงทั้งเสื้อเลย
ฮะ
ทั้งกางเกงทั้งเสื้อ
โอ้คือสิทุกข์แท้เนาะชมพู่เนาะ
แม่น
โอ้ทั้งทุกข์ทุกข์ยากคักเสื้อก็ขาดส่งก็ขาดอีกโอ้
เสื้อก็พอเสื้อ จอมยุทธได้นี่ เอ
เดี๋ยวจำ
อ เข็มขัด สวัสดี มึงแหน่เสื้อก็ขาดเพราะขาด
โอ
ส่งก็ขาดเพราะส่ง
้ ส่งขาดเก่าพร้อม
เออ
เก่าคือคนไทยเลยเอ้า ครับบรรยากาศหลังฮ้านไสน้อสวัสดีครับ ครับผม มาทำอะไรเนี่ย โอ้นี่ๆๆพี่น้องนี่เด้
แม่นค่ะ
นี่เด้นี่เด้
กันกับนี่ลูกพรเลย
นี่สวัสดีครับ
เอา
สวัสดีครับผม
จะมีพรค่ะ
โอ้พี่น้องครับ อันนี้น้องอะไรนะครับเนี่ย
น้องสกาย
น้องสกายใช่ไหม
โอเรียนกศน
อาสวัสดีครับโอ
บักหลาเว้าแห้งๆในลูก้ไม่มันอาเจียไปร้องใช่ไหมไม่มันสิบ่มันสิเจ็บ
ฮะ
มันเว้าคอยแหม
ร้องม่วนอยู่แล้ว
ท่าน
เจ้าไปยากหยังนำชื่อเพิ่น เจ้าอีกแล้วใหญ่เจ้าไปยากหยังนำชื่อเพิ่น
มันมันสิบอกว่าของจองกับอธิพร
อ๋อ
มันสิบอกว่าของจองกับซื้อมันน่ะ นี่นี่ลูกพรคือกัน
อันนี้เด้ นิรุพรแม่นบ่ อันนี้ฤทธิพร
โอ้ยพี่อธิพร
อ๋อ ไปนำกันเบิดบัดนี้โอ้ป๊าดโต
ไวอะไปเยี่ยวเจอกันพอดี
ป๊าดถือว่า
ไปเยี่ยวเจอกันพอดี เอาเอาเอา
เออได้ฟังเสียงน้องไป
โบฟังฟังค่อยๆบักหลาว่าแห้งๆให้แม่ได้ยินแหน่
ฟังเสียงโฮแซวจากแถวกุมบ้านของเจ้า สืบดูเรื่องราวจึงรู้ว่าเขามันเธอ
โอ
ค่าดองเป็นแสนแอนมาวางเสนอ
้
ที่ฟังแล้วซึ้งจนเซอ ว่าเธอจะยอมรับมัน
เนี่ย น้องสกายธนาธร
ใช่ บอกเลยว่าถูกใจบอส
พี่แล้วว่า เสียงอันแบบเก็บรายละเอียดดีๆจั่งซี้แต่สะออนแหม
แม่นเอื้อย
ว่าค่อยๆอ้าปากหน่อยๆหนึ่งเสียงก็ออก
โอ๊ยเอื้อย อั่น ตอนม่อนได้ฟังแล้ว ตอนนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างหน้าน่ะ
อื
อืมน้องร้องกันอันนำซุมอั่นมีซุมไอ้วัดน่ะถ่ายแล้วรอบหนึ่งมื้อนี้ก็เลยมาถ่ายหลังร้านอีกเทื่อหนึ่ง้
ม โอ้ โอ
ร้องหมอลำม่วนม่วนเอื้อยน้อง
โอ้ ใส่ชุดเพชรขึ้นเป็นตาหล่อเนาะ
แม่นหล่อคือข้อยบ่
สุดๆไปสิเป็นหล่อเท่อม่อน
แม่นบ่ ยี่สิบปีครับน้องยี่สิบปี
ไดมอนด์ฤทธิไกรเนาะ
ใช้ครีมอะไรมา
กินแตงโมกินแตงโมครับ
ป๋าจะทำไม
ลาเฮิบ
โอ้ใช้เหมือนกันเลย
ทำไมมันต่างกันเยอะจังวะ
ทำไมมันต่าง
แล้วป๋ามดดึงหน้าที่ไหนคะ
เราถามเขาด้วยเขาผู้ชายของสามสอง
เออ เขาเป็นผู้ชายแท้
ใช่แท้ครับ
ใช่ครับ
ชายแท้ชายแท้
นี่ละ
ใช่
ใช่แท้เขาที่หนาจังซี่
เออ
นี่ นี่คือชายแท้
เอ
สินะสิ
นี่ชายแท้น่ะคือจั่งซี้คนนี้พี่น้อง
อันนี้เจ้าเจ้าแม่นี่ตินี่ไอ้เจ้าแม่แล้วเขาอยู่ตินี่
ไปไปประชุมเรา
เฮ้ยใช่แท้
ชายแท้ก็สิหน้าคือจั่งซี้คนนี้ค่ะ โอ๊ยนั่งอยู่จ้าสินั่งทางหน้านี่ล่ะ
บอกแล้วว่า
จังหวัดอำนาจครับ
อำนาจเจริญครับผม
อำเภอเมืองตำบลกุดปลาดุก
อืม ไม่ไม่ต้องถึงมือบอสหรอก ยินดีต้อนรับเลยเนี่ย บอกเลยว่า สุดยอดหน่วยก้านดีกำลังดีเลย ครับไปครับไปเจอกันสู้ๆครับผมครับไปน้องสกายยี่สิบปี
หรือว่ามันเป็นเพราะใส่การห้าบาท
ครับผม
พอสิบบาทได้ไหม
เดี๋ยวยังส่งเป็นหมวดหมู่เดียวกันครับถ้าเป็นหมวดหมู่เดียวกันแดนเซอร์แดนเซอร์หมอลำเพลินหมอลำ
เอามาเห็นหน้านี่คือหน้าคือกันครับบัดนี้
เอ่อหมอลำคือในส่วนของหมอลำเวลาพูดจะได้
เจ็ดหนักคือ คุณแม่ใช้หนูนักมากเกินไปแล้วนะ
คือไผ
คุณแม่ก่อนเหรอ
พี่ว่าถ้าเสร็จแล้วก็
โอ้ย คนผู้ดีตางามจะพาเฮ็ดอีหยังดอกเนาะ
ถือของตรงนี้เลยพี่
เออเมืองเนี่ยมันนี้มันแต่งหน้ามาบอกงาม
ออกจะรวย อืม
โอ้
บ่ได้มันเป็นตลกเด้เนาะ
บ่แม่น มื้อนี้น่ะลงขอบตาเป็นพิเศษเจ้าเบิ่งดีๆ
บ่แม่นค่ะ ตาดำค่ะ
อ๋อ
มันดำถุงใต้ตาค้ำค่ะ
มันเป็นเรื่องอัตโนมัติ
บ่แม่นว่าอันบ่แม่นว่าอินไลเนอร์
แต่ว่า มันเป็นอยู่แล้วมันบ่ได้ลงเด้
เป็น บ่ได้ลง เป็นอยู่แล้ว เป็นโดยอัตโนมัติ
อัตโนมัติ
อ๋อ
บ่อยากแก่อยู่แต่ว่าบ่บ่ท่อง
ย่านไปก็เก่าบ่
อยากอยากไปครั้งก็เก่า
อยากแก่อยู่บ่บ่ท่อง
แต่ละคน อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
ศิลปินมาครบยังครูไก่เช็คด้วย
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ครับผมบรรยากาศตอนนี้กำลังสิ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังสิประชุมครับผมกำลังสิประชุมพาพี่น้องมาชมบรรยากาศหลังฮ้านนะตอนนี้ครับผมนี่ๆๆๆกำลังเตรียมตัวเตรียมความพร้อมกันทีมงานเราทุกคนโอ้เวลาสิสองทุ่มครับผม ไปเตรียมตัว ครับพี่น้องครับชีวิตคนไทยสังคมก้มหน้าบ่สนใจ
เอาสวัสดีค่ะ
<laughs> มานั่งแต่โดนแล้วบ่ได้เห็น
นึกว่าไทยกล่องหลังเนาะ
บ่เคยถ่ายกล้องหลังตั่ว แม่น
แกงงูดีดีดี
แม่นบ่
อุ้ยปลาสวัสดีค่ะ
อันนี้แต่งหน้าแล้วใช่ไหมเนี่ยแยก
มันดูเก่าเหรอ มันสวยเหมือนเดิมอยู่
มันงามกว่าเก่าอยู่
อ๋อนึกว่าสวยเหมือนเดิม
บอกแล้วว่าคนผู้ดีผู้งามเนี่ยโอ๊ยซ้อฮอตดี้ดีๆ
เราให้เวลาอีกห้านาทีนะครับ ให้เวลาอีกห้านาที เตรียมตัวนะครับ
อันนี้บ่ทันได้แต่งอยู่ <laughs> สองทุ่มแล้ว เอาครับพี่น้องครับ มาชมบรรยากาศในมื้อนี้ครับผมบรรยากาศหลังฮ้านความอบอุ่นมื้อนี้กำลังสิประชุมครับผมกำลังสิประชุมก่อนทำการแสดงครับผมประชุมในรอบเดือนก็ฝากพี่น้องติดตามเป็นกำลังแรงใจให้เราครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนไปเด้อพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับสวัสดีครับหานวลอองตองอยู่